คุณผู้ชมคะนี่คือเส้นทางรถไฟนะคะที่เชื่อมจากจีนไปลาวค่ะ โดยจะมีเส้นทางจากคุนหมิงนะคะไล่ลงมาผ่านเมืองต่างๆ ผ่านแคว้นต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 12 ปันนาค่ะ แล้วก็ข้ามมาที่ฝั่งลาวก็คือที่บ่อเต็นนะคะ ก่อนที่จะลงมาทางใต้ จนถึงนครหลวงเวียงจันทน์เมืองหลวงของลาวด้วยนะคะ โดยรถไฟที่ใช้ในการวิ่งเส้นทางนี้ค่ะ ก็เป็นรถไฟที่ทางการลาวตั้งชื่อว่าขบวนรถไฟล้านช้างหรือว่าล้านซ้างนะคะ เป็นรถไฟรุ่น CR 200J ค่ะ หรือว่ามีชื่อเรียกนะคะภาษาจีนก็คือ ฟู่ชิงหาว CR 200J ต้งจี โดยพัฒนาโดยการรถไฟจีน China Railway ร่วมกับรัฐวิสาหกิจอีก 6 แห่งนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาเป็นรถไฟที่มีประสิทธิภาพ มีความเร็วแล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ ก่อนหน้านี้เองนะคะ ถ้าใครตามข่าวก็จะมีโอกาสได้เห็นนะคะ ว่าได้มีการเริ่มทดลองวิ่งรถไฟขบวนนี้อยู่ที่ประเทศจีนแล้วค่ะ รถไฟฟู่ซิง CR 200J นะคะ เป็นรถไฟที่มีระบบไฟฟ้าแบบรวมศูนย์ทำความเร็วเดินทางระหว่างเมืองระยะไกล ระยะสั้นและระยะกลางค่ะทำความเร็วเฉลี่ย 160-210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ ถ้าหากเป็นพื้นที่ลาดชันเชิงเขาจะวิ่งได้ช้าลงนะคะ สำหรับสีของตู้รถไฟขนส่งโดยสารที่จะใช้ในลาวมี 3 สีนะคะ โดยยึดตามสีบนธงชาติของลาวค่ะ ได้แก่สีแดง สีน้ำเงิน และก็สีขาวนะคะ โดยสีแดงหมายถึงเลือดเนื้อของนักรบปฏิวัติลาวค่ะ สีน้ำเงินก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ และสีขาวหมายถึงความสามัคคีของคนในชาติค่ะ ถ้าไปดูข้างในนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีตู้โดยสารกว้างประมาณ 3 เมตร 10 เซนติเมตร สูง 4 เมตร กับอีก 43 เซนติเมตร มีตู้โดยสารขบวนละ 7 ตู้ มีที่นั่งรวม 720 ที่นั่ง แบ่งเป็น 2 ชั้นค่ะ โดยชั้น 1 นะคะมี 56 ที่นั่ง และชั้น 2 มี 662 ที่นั่ง รวมถึงมีที่นั่งสำหรับผู้พิการด้วยค่ะ โดยเดือนเมษายนปีที่แล้วค่ะ ก็มีการสั่งซื้อรถไฟความเร็วสูงปานกลางรุ่นฟู่ซิง EMU CR 200J จาก China Railway Corp นะคะ ซึ่งมีการสั่งซื้อจำนวน 2 ขบวน มูลค่าประมาณ 14 ล้าน2แสนดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณเกือบ 500 ล้านบาท และเมื่อ 11 ตุลาคมที่ผ่านมาสำนักงานนายกรัฐมนตรีของลาวก็ออกแถลงการณ์นะคะว่า นายกรัฐมนตรีของลาว นายพันคำวิภาวัน ได้เห็นชอบการตั้งชื่อรถไฟขนส่งผู้โดยสาร 2 ขบวนค่ะ ก็คือขบวนแรกชื่อว่าล้านช้างหรือว่าล้านซ้าง และขบวนที่ 2 ชื่อว่าแคนลาว ที่จะมอบส่งในภายหลังค่ะ เส้นทางรถไฟจีนลาวมีระยะทางกว่า 422 กิโลเมตรนะคะ มีสถานี 32 แห่ง แบ่งเป็นสถานีขนส่งสินค้า และสถานีสำหรับรับส่งผู้โดยสาร 10 แห่ง มีกำหนดเปิดให้บริการในวันที่ 2 ธันวาคมนี้ ซึ่งตรงกับวันชาติลาว และครบรอบ 46 ปี การสถาปนาประเทศลาวด้วยค่ะ